弟ปกติแล้วจะแปลว่าน้องชาย ส่วน妹ปกติแล้วจะแปลว่าน้องสาว 弟妹รวมกันจะแปลว่าน้องชายน้องสาวอย่างเดียวหรือเปล่า หรือจะมีความหมายอื่นด้วย เราไปเรียนกันเลยค่ะ 弟ถูกย่อมาจาก弟弟ซึ่งแปลว่าน้องชาย ส่วน妹ถูกย่อมาจาก妹妹ซึ่งแปลว่าน้องสาว เพราะฉะนั้น弟妹รวมกันสามารถแปลว่า น้องชายน้องสาว หรือแปลง่ายๆนั่นก็คือน้องๆนั่นเอง นี่คือความหมายแรกของเขาค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น ในฐานะที่เป็นพี่ชาย เขาดูแลน้องๆดีมาก身为大哥他很照顾弟妹แต่弟妹ก็ยังมีอีกหนึ่งความหมายค่ะ นั่นก็คือน้องสะใภ้หรือว่าภรรยาของน้องชายนั่นเอง ยกตัวอย่างประโยคเช่น น้องสะใภ้ได้คลอดลูกแล้ว ฉันได้เลื่อนขั้นเป็นคุณลุงแล้ว弟妹生了个娃娃我升格做伯父了เพราะฉะนั้น弟妹ยังมีอีกหนึ่งความหมาย นั่นก็คือน้องสะใภ้นั่นเอง เราจะสามารถดูจากบริบทประโยคได้เลยค่ะว่า ประโยคไหนต้องแปลเป็นน้องๆ หรือว่าประโยคไหนต้องแปลว่าน้องสะใภ้ค่ะ ใครที่สนใจอยากเรียนภาษาจีน ตั้งแต่ระดับต้นถึงระดับสูงกับหงหล่าวซือหรือหล่าวซือพี่ฮั่น สามารถคลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ